เปียวหนังรุ่มไปแล้ว
กะอะไรนะแป๊ก
กระบอง
เฮ้ย
เฮ้กระบือ
เฮ้
กระบี่
เฮ้ถูกแล้ว
กระบี่
กระบี่ก็แค่
ปากซอย
เออ
เพราะปากซอยอยู่
วันนี้คุณอาบน้ำแล้วหรือยัง
อาบแล้วครับ
ดูใครอ่ะ อ๋ออยากไป อยากอยากสไลเดอร์ลงน้ำ
เนี่ยไม่รู้เก่งอะไรอีก
ฟิลเตอร์ทำไมมาเกาะหน้าอ่าเอา
ล้างมือครับล้างมือครับ
โอเคครับขอบคุณครับผมโอ้ย
นี่ล้างมือครับพี่จอยล้างมือครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่จ่ายค่าเบอร์แล้วนะครับ
เอา
อ่ะเบอร์สี่ร้อย
แมสสวยมากเลยครับทุกคน แมสสวยมากครับ แมสสวยมาก มองฟุกใช่ไหมอ่ะ
หลดไปดีครับ สวยกัน
ด้วยนะ
ดีครับ
ขนาดขนาดตอนอยู่ในรถนะ
วิเดี๋ยวตัวจะลงไหมครับ
อ่า เบิร์นเบิร์นเบิร์นเป็น
บลูทูธครับผม
ตกบลูทูธเหลือในไส้อ่ะอ๋อตกบลูทูธแล้วนะ
บลูทูธอะไร
อ๋อได้ได้ป่าได้ป่าได้ป่าได้
ปลาจงมงปลาจงมง
ป่าตองมงแล้วอยู่ไหนนี่อ่ะ ป่าจอนไหมอยู่ในนี่
จงมงนี่
โอ้
โอ้ยสุดรอครับสุดรอครับ